สงสัยกันไหมครับว่ารถแก่ๆโบราณสตาร์ทตีนอย่าง Yamaha SR สี่ร้อย ที่มีราคาเกือบ สามแสน บาทเนี่ยทำไมทุกวันนี้เขาถึงยังทำตลาดได้ทั้งๆที่ในอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเขาจะต้องเลิกขายกันไปแล้ว แต่กลับกันนะครับ ยอดขายยอดจองกลับถล่มทลายนะครับ ถึงจะมีข่าวลือว่าจะมีตัว final กว่า อย่างตัว Limited Edition ออกมา แต่ว่ายอดจองหรือว่ายอดสั่งซื้อนั้นกลับไม่ได้ลดน้อยถอยลงเลย ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นกับ SR สี่ร้อย SR สี่ร้อย เนี่ยมันมีความพิเศษหรือว่ามีความดีงามอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ คนที่เขาเลือก SR สี่ร้อย เนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jast Sreepomsa Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Yamaha Rider Club Udonthani เดี๋ยวในคลิปนี้ขอเอาใจสาวก SR กันบ้างนะครับ จากในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยพามารีวิวตัว SR สี่ร้อย Final Edition ที่เป็นสีเทาไปแล้ว เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพามาดูสีแดงกันบ้างนะครับ ซึ่งสีแดงนี่สวยมากๆนะครับ ถึงไฟหน้าเขาจะเป็นทรงกลมหลอดไส้ธรรมดา วงล้อคลาสสิกธรรมดาธรรมดา แต่ว่าสีนั้นผมกลับชอบนะ ด้วยความที่เขาใช้สีแดงเนี่ย พอมาตัดกับลายเส้นที่เป็นสีทอง แล้วก็พวกชุดโครเมียมต่างๆเนาะ อย่างบังโคลนหน้าบังโคลนหลังไฟหน้ากระเป๋าเรือนไม้อะไรพวกนี้เนี่ยก็คือสวยนะครับ สวยงามมากๆเลย ก็คือดีไซน์ตัวรถเนี่ยจริงๆก็หยุดเวลาแบบนี้มากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ ยกเว้นเรื่องของราคานะครับ ที่ล่าสุดเนี่ยก็จะมีราคาค่าตัว สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะฮะ ก็เอาจริงๆก็แพงขึ้นทุกปีเนาะ ทั้งที่ตัวรถเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ อย่างระบบเบรกด้านหลังเนี่ยก็ยังเป็นดรัมเบรกธรรมดาธรรมดาเบรกหน้าถึงจะเป็นดิสเบรกแต่ว่าก็ไม่ได้มี เอ บี เอส หรือว่าอะไรใดๆเลย รวมถึงระบบสตาร์ทนะครับที่ยังเป็นแบบ kickstart อยู่ แต่นี่แหละที่ทำให้หลายคนชื่นชอบรถรุ่นนี้นะฮะ ซึ่งข่าวที่ยืนยันได้ชัดเจนแน่นอนก็คือปีนี้เนี่ยจะเป็นปีสุดท้ายของ SR สี่ร้อย แน่ๆนะครับ แต่ว่าจากในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยพูดไว้ว่า SR สี่ร้อย เขาจะมีรุ่น Limited Final Edition เหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นจำหน่ายเนี่ย ข่าวนี้ผมชักไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยแหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยมันเขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะครับว่า Yamaha มีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่านะครับ หรือว่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะ บางที Yamaha เขาอาจจะเก็บไว้เป็นความลับเอาไว้เปิดตัวช่วงงาน Motor Expo ช่วงพฤศจิกาธันวาก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราดู Final Edition รุ่น Limited ในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ทำออกมาแค่พันคันเท่านั้นนะฮะ แต่ว่ารายละเอียดของตัวรถเนี่ยมันก็จะมีสีเฉพาะของเขาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสีวงล้อ สีถังน้ำมัน สีเบาะ หรือว่าแผ่นเพจต่างๆ ที่จะมีคำว่า Limited Final Edition นะครับ ซึ่งในประเทศไทยเราเนี่ยถือว่ามีสาวก SR สี่ร้อย ที่เยอะมากๆนะครับ น่าจะเป็นอันดับสองรองจากประเทศแม่ หรือว่าอันดับต้นๆของโลก ก็คือไม่ใช่แค่เพิ่งได้รับความนิยมนะ แต่ว่าได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานแล้ว ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นเนี่ย เขาเอาใจแฟนคลับด้วยการทำรุ่นสุดท้ายออกมาเป็น Final Edition รุ่น Limited ซึ่งผมยังมีความเชื่ออยู่ในใจนะ อันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวนะว่า Yamaha ประเทศไทยเนี่ยน่าจะต้องทำรุ่น Final Edition Limited เหมือนกันกับที่ประเทศญี่ปุ่นออกมาอีกแน่นอน แต่เรื่องของราคาจะเท่าไหร่ แล้วก็รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไง อันนี้ต้องรอดูงาน Motor Expo ช่วงปลายปี แต่ว่านี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ คือผมนะมีความเชื่อแบบนี้เนาะ คิดว่ามันน่าจะมีตัว Limited ออกมา แต่ว่าถ้าเกิดต้องถามต่อนะครับว่าเราจะรอรุ่น Limited ไหมหรือว่าจะเล่นรุ่นนี้ดี ก็อย่างที่พูดไปนะครับว่าส่วนตัวผมนะ ผมเชื่อว่ามันจะมีแต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว จะมีหรือไม่มีอันเนี้ยเราไม่รู้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาชัวร์ๆเนี่ยก็คือเล่นรุ่นปัจจุบันเลยนะครับ Final Edition ทั้งสีเทาทั้งสีแดงเนี่ยมีขายในปัจจุบันเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องจองนะครับต้องรอซึ่งคันที่เห็นอยู่นี้เนี่ยก็ติดจองเหมือนกันนะครับที่ผมต้องมาถ่ายอยู่หลังร้านเนี่ยเพราะว่าคันนี้ก็รอส่งมอบให้กับลูกค้านะครับแต่ว่าผมแอบมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนเนาะแต่ถ้าถามส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกประทับใจกับสีแดงโครเมียมคันนี้มากกว่าสีเทานะครับมันสวยถูกใจตัวผมมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบในโฉมก่อนหน้านี้เขาก็จะมีสีเทาล้อดำกับสีขาวใช่ไหมในโฉมนั้นน่ะสองสีนั้นผมชอบสีขาวมากกว่า ผมคิดว่ามันดูคลาสสิกแต่พอมาเจอสีแดง Final คันนี้เฮ้ยคันนี้มันดูคลาสสิกมากกว่าอีกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามาดูรายละเอียดอย่างชุดไฟหน้าเนี่ยก็ยังคงเป็นหลอดไส้ธรรมดาเหมือนกันกับในอดีตนั่นแหละส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็ยังเป็นดวงใหญ่ๆนะครับแล้วก็เป็นแบบโครเมียมเหมือนเดิมแต่ว่าในรุ่นสีแดงคันนี้เนี่ยที่หลังไฟหน้าเขาจะใช้เป็นสีโครเมียม ซึ่งมันเข้ากับตัวเรือนไมล์ซ้ายขวาที่เป็นโครเมียม แล้วก็บังโคลนด้านหน้าที่เป็นโครเมียมนะครับคือมันเข้ากันมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือลายของถังน้ำมันนะครับที่สีพื้นจะเป็นสีแดงมัน แต่ว่าตัดกับลายเส้นหรือว่าโลโก้ยามาฮ่าที่เป็นสีทองนะครับก็คือสวยนะฮะแถมยังมีคำว่า Final Edition เล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็คือสวยนะครับตัวจริงเนี่ยวิ่งวับแวววาวสวยงามมากๆเลยซึ่งสีแดงใน SR สี่ร้อย เนี่ยก็จะมีตรงถังน้ำมันนะครับแล้วก็ตรงกระเป๋าข้างซ้ายขวาตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีแผ่นเพจเป็นโลโก้นูนคำว่า เอส อาร์ เนาะ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือที่ท้ายเบาะนะฮะตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็มีลายเส้นสีทองนะฮะ แล้วก็แผ่นเพจด้านหลังเขียนคำว่ายามาฮ่าก็จะเป็นสีทองนะครับส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกันตกบังโคลนหน้าหลังครอบไฟเลี้ยวหรือว่าชิ้นอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชิ้นโครเมียมนะครับสวยนะฮะตัวจริงสวยมากเลยแล้วก็ท่อไอเสียนะครับที่หลายคนมักจะไปเปลี่ยนกันแต่ว่าส่วนตัวผมนะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมคือผมจะใช้ท่อเดิมแบบนี้แหละท่อที่เป็นทรงยาวๆคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้แหละก็คือถ้าเกิดได้ไปเนี่ยผมไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับก็จะขี่มันแบบนี้แหละส่วนเครื่องยนต์นั้นก็เป็น bigsigle เหมือนเดิมนะครับและแน่นอนนะครับระบบสตาร์ทที่ไม่เหมือนใครก็คือ kickstart นะฮะก็จะต้องใช้เท้าในการยันสตาร์ทอย่างเดียวแต่ว่าก็มีรู mark ตรงนี้นะฮะถ้าเกิด mark ตรงจังหวะสตาร์ทมันก็ทำได้ง่ายนะครับซึ่งสำหรับคนที่เป็นสาวก SR สี่ร้อย เนี่ยเขาจะไม่มองว่าเป็นข้อเสียนะเขาจะมองว่ามันคือเอกลักษณ์ของ SR สี่ร้อย นั่นเองส่วนวงล้อด้านหน้าเป็นล้อซี่ลวดแบบอลูมิเนียมขนาด สิบแปด นิ้วแล้วก็ยาง เก้าสิบทับหนึ่งร้อย ขอบ สิบแปด ส่วนเบรกหน้านั้นเป็นจานดิสเบรกข้างเดียวปั๊มเบรกสอง pot โช้คอัพด้านหน้าเป็น telescopic มียางหุ้มแกนโช้คส่วนระบบกันสะเทือนด้านหลังก็เป็นโช้คอัพคู่นะครับคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้เลยแต่ว่าบางคนก็จะไปเปลี่ยนใส่ Öhlins นะครับมันก็จะยกระดับความสวยขึ้นไปอีกเนาะส่วนวงล้อด้านหลังเป็นขนาด สิบแปด นิ้วเหมือนด้านหน้านะครับส่วนยางหลังเป็นไซส์ หนึ่งร้อยสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบแปด แล้วก็เป็นยางแบบมียางในตามสไตล์คลาสสิกเนาะส่วน ตรงนี้นะครับเบาะรถเนี่ยก็จะเป็นเบาะรถสไตล์คลาสสิกเนาะก็คือคนขับกับคนซ้อนอยู่ในระดับเดียวกัน ส่วนความนิ่มนวลนั้นก็มีประมาณนึงนะครับ แต่ว่าด้วยความสั่นสะท้านสั่นสะเทือนของ เอส อาร์ นั้นก็อาจจะทำให้คันตูดได้บ้างเวลาเดินทางไกล แล้วก็เบาะรถนั้นมีความสูงเพียง เจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรเท่านั้น ส่วนน้ำหนักก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม เพราะฉะนั้นคนไซส์เอเชียอย่างเราแม้แต่คุณสุภาพสตรีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ สามารถขี่ได้สบายๆเลยนะครับ ซึ่งมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ทาง Yamaha ใส่เทคโนโลยีเข้ามาให้กับ เอส อาร์ คันนี้ก็คือกุญแจแบบ immobilizer หรือว่ากุญแจเข้ารหัสนะครับ ซึ่งดอกแดงเนี่ยก็คือเป็น master key นะครับ แนะนำให้เก็บที่บ้านนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำหายเนี่ยค่าใช้จ่ายการทำดอกกุญแจใหม่สูงมาก ซึ่งเขาก็จะมีไฟเตือนอยู่ตรงเรือนไมล์นะครับ ตรงนี้เวลาเราจอดดึงกุญแจออกไฟตรงนี้ก็จะกระพริบนะครับ หมายถึงกุญแจทำงานนะครับ ซึ่งนี่ก็คือเทคโนโลยีหนึ่งเดียวที่ทาง Yamaha ใส่ให้มากับ เอส อาร์ สี่ร้อย นะครับ ส่วนเรือนไมล์นั้นก็เป็นคลาสสิกคลาสสิกเหมือนในอดีตเลยนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นบอกความเร็ว ฝั่งขวาเป็นรอบเครื่อง ส่วนระดับน้ำมันเชื้อเพลิงไม่มีนะครับ ส่วนวัดทริปก็หมุนเอาที่ข้างเรือนไมล์นะครับ จะตั้งระยะทริปหรือว่าใช้เป็นตั้งระยะทางของน้ำมันเชื้อเพลิงก็ได้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้จะดีหน่อยคือถ้าเกิดน้ำมันใกล้จะหมดเขาก็จะมีสัญลักษณ์รูปปั๊มน้ำมันกระพริบนะครับ ซึ่งเราสามารถขี่ต่อได้อีกประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ กิโลเมตร ส่วนฝาถังน้ำมันก็จะเยื้องๆมาทางด้านขวานะครับ เพราะว่าเพื่อหลบตัวโครงรถที่อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือช่องเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่า เอส อาร์ สี่ร้อย นั้นใช้ระบบหล่อลื่นแบบไดซัมนะครับ ส่วนประกับทางด้านซ้ายมือนั้นก็จะคลาสสิกคลาสสิกเลยนะฮะ ก็คือดีไซน์เนี่ยโบราณมากนะครับ แต่ว่าวัสดุเนี่ยก็จะเป็นแบบ Japan Style นะฮะ ก็คือวัสดุแข็งแรงนะครับ แค่ดีไซน์มันโบราณเฉยๆ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนั้นก็เหมือนกันกับในอดีตเลยนะครับ ก็คือมีไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็ปุ่มแตร ส่วนด้านล่างเนี่ยที่เห็นเป็นก้านเล็กๆ ก็คือเอาไว้ยกวาล์วนะครับ คลัตช์จริงจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะ ซึ่งเราไม่มีทางกำผิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเอื้อมมือลงไปลึกนะครับ ซึ่งกลไกของเขาก็จะเป็นสายมาที่ฝาสูบนะครับ มาตรงนี้เพื่อใช้ในการยกวาล์วเพื่อให้เราสามารถยันคันสตาร์ทเท้าเนี่ยเพื่อให้ลูกสูบมันอยู่ในจังหวะพร้อมสตาร์ทนะครับ แล้วค่อยสตาร์ททีเดียวนะครับ มันจะทำให้เราสามารถสตาร์ทได้ง่ายมากขึ้น ส่วนที่ประกับด้านขวาเนี่ยก็จะมีปุ่ม Start Stop Engine นะครับ อยู่ข้างบนตรงนี้ ซึ่งมันจะต้องอยู่ตรงกลางเท่านั้นนะ อยู่ซ้ายอยู่ขวาไม่ได้นะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้หลายคนสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ เพราะว่าลืมนะครับ ลืมเอาไว้อยู่ตรงกลาง ส่วนถัดลงมาก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ก็จะมีแค่เท่านี้นะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน ส่วนตุ้มปลายแฮนด์ไม่มีนะครับ ตุ้มปลายแฮนด์ที่ใช้ลดการสั่นสะเทือนของแฮนด์นะครับ เพราะฉะนั้น เอส อาร์ สี่ร้อย นั้นเราก็จะรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนขึ้นมายังแฮนด์มายังเบาะรวมถึงพักเท้านะครับ ได้อย่างชัดเจน ซึ่งนี่ก็เป็นสไตล์ของเขาเนาะซึ่งถ้าเกิดเรามาดูที่ฝั่งซ้ายของเครื่องยนต์เนี่ยเราก็จะเห็นพักเท้าสามารถพับงอได้มียางหุ้มแต่ว่าก็ลดการสั่นสะเทือนได้ไม่เยอะหรอกส่วนระบบเกียร์นั้นก็จะเป็นแบบคลัตช์มือห้าเกียร์นะครับแล้วก็ปัดเงาฝาครอบเครื่องสวยงามนะฮะให้ความรู้สึกคลาสสิกเหมือนในอดีตแต่ว่าที่ในอดีตไม่มีเหมือนปัจจุบันก็คือเอกระเปาะสีดำๆตรงนี้นะครับก็คือชุดบำบัดไอเสียนะครับรวมถึงตรงนี้นะครับตรงก๊อกน้ำมันเนี่ยใน เอส อาร์ สี่ร้อย ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ากลไกการใช้น้ำมันสำรองหรือว่าอะไรเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับก็จะเป็นแค่ปิดกับเปิดน้ำมันให้ไหลลงไปยังระบบจ่ายเชื้อเพลิงเฉยๆนะครับจะไม่เหมือนกันกับในอดีตนะอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ เอส อาร์ สี่ร้อย นั้นอาจจะวิ่งได้ไม่ค่อยเร็วมากนักก็คือเขาจะมีการทำเดือยตรงนี้นะครับเพื่อมาขวางลิ้นปีกผีเสื้อนะครับไม่ให้เราสามารถเปิดปีกลิ้นผีเสื้อได้สุดซึ่งถ้าเกิดได้ไปเราอาจจะต้องทำการ modify จุดนี้เพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะฮะซึ่งก็จะทำให้ความเร็วสูงสุดใน เอส อาร์ สี่ร้อย ตัวใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับส่วนเครื่องยนต์นั้นก็จะเป็นแบบระบายความร้อนด้วยอากาศซึ่งนี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของรถสไตล์คลาสสิก ซึ่งใน เอส อาร์ สี่ร้อย รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันมักจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือร้อนระดับนะครับซึ่งส่วนหนึ่งที่เราอาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษก็คือน้ำมันเครื่องนะฮะหรือแม้แต่การไปเพิ่ม oil cooler นะครับหรือแม้แต่เปลี่ยนท่อไอเสียนะครับก็จะช่วยลดความร้อนสะสมให้กับตัวเครื่องยนต์ก็จะทำให้อาการวูบดับเนี่ยหายไปนะครับแต่ว่าเขาเช็คพันกิโลแรกเนี่ยช่างเขาจะทำอะไรบางอย่างให้อยู่ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยอาการตัวนี้หายไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราบิดแช่ยาวๆนะครับใช้ความร้อนสูงอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดเราใส่ท่อเดิมเนี่ยมันอาจจะอั้นทำให้ระบบของเครื่องยนต์มันร้อนนะฮะอาจจะทำให้เครื่องวูบดับไปได้ซึ่งถ้าเกิดเราทิ้งไว้สักพักนะครับเครื่องเย็นลงสักหน่อยก็จะกลับมาสตาร์ทติดได้เหมือนเดิมซึ่งนี่ไม่ใช่เหตุผลว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนท่อไอเสียนะครับแต่ว่านี่แหละคือเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ เอส อาร์ สี่ร้อย นั้นจะต้องเลิกผลิตไปเพราะว่ามันแทบจะเกิน limit ของการควบคุมปริมาณไอเสียแล้วนะครับทั้งทำระบบบำบัดไอเสียล็อกปีกลิ้นผีเสื้อเพิ่มชุดกรองต่างๆให้กับท่อไอเสียก็ยังแทบจะไม่ผ่านมาตรฐานไอเสียซึ่งนี่ก็คือเหตุผลหลักนะครับที่ทำให้ Yamaha SR สี่ร้อย จะต้องหยุดจำหน่ายในปีนี้นะครับก็คือค่ามาตรฐานไอเสียมันไม่ผ่านนั่นแหละพูดง่ายๆซึ่ง เอส อาร์ สี่ร้อย นั้นมีความประหลาดอย่างหนึ่งคือเขาเป็นรถแค่ไม่กี่รุ่นนะครับที่เมื่อคนรู้ว่าเขาจะเลิกผลิตแล้วกับมีคนตามหานะครับกับมีคนไขว่คว้านะครับซึ่งในช่องบูลลี่ไบค์เนี่ยเคยพูดไว้นะครับว่า เอส อาร์ สี่ร้อย นั้นไม่ใช่มอไซค์แต่ว่าเขาคือลัทธิซึ่งผมเองก็เข้าใจประโยคนี้นะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบ เอส อาร์ สี่ร้อย เป็นอย่างมากด้วยความที่เราคลุกคลีอยู่กับมอเตอร์ไซค์มาหลายๆรุ่นหลายๆแบบนะครับเราจะรู้เลยว่าถึงจะเป็นรถใหม่ในวันนี้สมรรถนะที่ดีเลิศในวันนี้แต่อีกสักพักนะครับอีกสามปีห้าปีเดี๋ยวก็จะมีรุ่นใหม่ที่มีสมรรถนะที่ดีกว่าที่มีเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าเข้ามาแทนที่นะครับถ้าเกิดเรายังต้องการแรงสุดใหม่สุดดีสุดเยี่ยมสุดเราจะต้องเปลี่ยนรถทุกๆสามปีห้าปีนะครับเพื่อให้ทันกับโลกที่หมุนไปข้างหน้า แต่กับ เอส อาร์ สี่ร้อย เนี่ยไม่ใช่นะครับ คนที่ชอบ SR สี่ร้อย เพราะว่าเขาชอบความเป็น SR สี่ร้อย นี่แหละ เป็นคนที่ต้องการจะหยุดเวลาเอาไว้นะครับ ที่จากอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์รูปทรงใดๆเลยนะครับ เราเห็นตอนเด็กหน้าตายังไง ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นหน้าตาแบบนั้นนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยส่วนหนึ่งที่ผมชอบ SR สี่ร้อย เนี่ยก็เรื่องนี้แหละ เรื่องที่เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ จนมาถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกฎหมายเนาะ ในปีหน้าเนี่ยกฎหมายเขาจะไม่อนุญาตแล้ว SR สี่ร้อย ก็จะต้องถูกยกเลิกการจำหน่าย ยกเลิกการขายไปนะครับ ซึ่งถามว่าหลายคนอาจจะรอซื้อมือสองเนาะ ซึ่งมือสองเนี่ยข้อดีก็คือมันจะถูกลงค่อนข้างมากนะครับ จาก สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน เนี่ยก็อาจจะเหลือแค่ สองแสน กว่าๆนะครับ สองแสนสอง สองแสนสาม เนาะ แต่ว่าคนที่ขาย SR สี่ร้อย มือสองส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นเงินสดกันนะครับ ซึ่งนี่แหละก็คือโอกาสอย่างหนึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆออกห้างณตอนนี้นะครับ ออกกับ Yamaha Rider Club Udonthani เนี่ยเพื่อนๆสามารถดาวน์แล้วก็ผ่อนระยะยาวได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อตอนนี้ทาง Yamaha Rider Club เขาก็จะมีโปรโมชั่นเป็นส่วนลดให้อีกถึง หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ฟรีทะเบียน ฟรีพรบ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเราสะดวกจะผ่อนเท่าไหร่เนาะ จะดาวน์สัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนระยะยาว ห้า ปีนะครับ หกสิบ งวด เดือนละ สี่พัน กว่าบาทก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่กะจะขายอยู่แล้วนี่ เรากะจะซื้อมาถือยาวไปอีก ห้า ปี สิบ ปีเป็นอย่างน้อย จะซื้อผ่อนก็ได้นะครับ ซื้อผ่อนก็ดี เก็บเงินก้อน สองแสน สามแสน เอาไว้เผื่อจำเป็นฉุกเฉินหรือว่าเผื่อใช้จ่ายในส่วนอื่นๆ คิดแบบนี้ก็ได้นะครับ คิดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำหรับสาวกที่ใช้ SR สี่ร้อย เนี่ยจะมีความแปลกอย่างหนึ่งคือไม่ค่อยเปิดเผยหรือว่าพูดอะไรในโซเชียลเยอะเท่าไหร่นักนะครับ ก็คือเรามักจะเห็นในโซเชียลเนี่ยก็คืออาจจะขี่หล่อๆเนาะใส่ดนตรีใส่ sound หรือว่าใส่บทความข้อความบางอย่างนะครับเท่ๆนะฮะใช้ขี่ออกทริปกับกลุ่มไปเขาใหญ่ไปเชียงใหม่ไปปายไปบ้านรักไทยไปเชียงคานนะครับหรือว่าไปงานพิตะโขนนะครับที่ด่านซ้ายนะก็จะเป็นงานแบบ meeting เข้าสังคมอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าถามว่าจะต้องมีใครมาอธิบายว่าข้อดียังไงข้อเสียยังไงทำไมถึงซื้อทำไมถึงอะไรยังไงเนี่ยหาคลิปแบบนี้ได้ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าหลายคนที่เขาเลือกใช้ เอส อาร์ เนี่ยเพราะว่าเขามีความพึงพอใจแล้วว่าความชื่นชอบที่แบบตอบโจทย์ในใจหรือว่าเอาไว้ขี่กับเพื่อนๆที่มีรสนิยมแบบเดียวกันนะครับมีความชื่นชอบแบบเดียวกันเนาะซึ่งมันจะเป็นอีกคนละแนวนะครับกับแนวของการแข่งขันเนาะพวกรถที่มีสมรรถนะสูงอะไรแบบนี้นะหรือว่ารถที่แบบมีการตกแต่งสวยงามอะไรแบบนั้นนะครับก็จะเป็นความชื่นชอบคนละแบบกันซึ่งถ้าถามส่วนตัวผมนะสิ่งที่ผมชอบใน SR สี่ร้อย ก็คือความที่เขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่แหละ SR สี่ร้อย ในอดีตเป็นยังไงปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นและถ้าเกิดผมได้เขาไปนะถ้าเป็นส่วนตัวผมนะผมก็จะไม่มีการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงอะไรเลยผมจะขี่มันแบบนี้แหละอาจจะมีการเพิ่มเติมคือใส่แหลกท้ายนะครับเพื่อให้เหมาะในการมัดของนะครับในการแบกสัมภาระเดินทางไกลแค่นั้นนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไง คิดว่าถ้าเกิดได้ SR สี่ร้อย ไปเนี่ยจะมีการตกแต่งอะไรบ้าง หรือคิดว่า SR สี่ร้อย เนี่ยมันคุ้มไม่คุ้มยังไง มันมีรถรุ่นอื่นที่ดีกว่าไหม หรือว่ามีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจ Yamaha SR สี่ร้อย เนี่ยที่ Yamaha Rider Club Udonthani ตอนนี้รับจองอยู่นะครับ ซึ่งโปรโมชั่นก็อย่างที่พูดไปเนาะก็จะมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ทะเบียนพรบประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับแต่ว่าต้องจองนะครับ เรื่องนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะ เพราะว่าคิวยาวนะครับ และยิ่งใกล้ปลายปีเนี่ยก็จะมีโอกาสสูงนะครับที่รถจะเริ่มขาดแคลนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจแล้วก็อยากได้จริงๆเนี่ยผมแนะนำนะครับให้รีบจองกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราคอยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ